สวยจังเลย น่าจะเอาเหมาะไปโซ ไม่ได้ไม่โชว์ดิ เอาเหมาะไปเล่นเกมกันเล่นขมเมาอะไรแบบนี้ ชื่อดีกว่าแอป เฮ้ย มันเป็นแบบนี้นี่เนี่ย มันเป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ มันก็ลองเอาเลยท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ช่องกบกับหลามที่หล่อเฟี้ยวหล่อเทพที่สุดในโลกนี้ยักยักยัก วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหน้าปกแบบนี้เลย ใครๆน่าจะเปลี่ยนแต่มีทุกคนแบบนี้แน่นอน เราต้องไปโหลดแอปน้องลักกี้เลยนะครับ ไปโหลดเร็ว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 น้องลักกี้ น้องลักกี้กำลังรอเราอยู่ ใช่ใช่ใช่ รอเราอยู่เดียว ก็ต้องดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็กดตรงน้องลักกี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหม ไปกันเลย ไม่จะเป็นไรครับ กดน้องลักกี้เสร็จแล้วใช่ไหม ไปตรงเลือกถึงไอ้ฝั่งเนี่ย ฝั่งรูปภาพเนี่ย ฝั่งเนี่ย ตรงเนี้ย ไอ้วงกลมที่เป็นสีส้มอ่ะ ไม่เหมือนนะ อยู่ตรงนั้นกด อันนี้อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม แต่เราก็แค่ไปกดตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย ฝั่งนี้นะครับ เลื่อนไปถึงสุดเลยนะครับ กดไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีการ์ตูนอะไรให้เราชอบหมดเลยนะครับ การ์ตูนอนิเมะ เฮ้ย ชิบหายแล้วกู จะเกมไอแอปนี้ก็มีข้อดีอยู่นะ แล้วก็ไปเลือกตรงที่โดยที่มีชั้นนะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงที่มีวิดีโอนี้ หรือไอ้นี่แหละ อันนี้ แล้วก็เลือกคำเร็ว แล้วเราจะเจอรูปภาพ หู ใครอยากได้รูปภาพ Free Fire ผมจะเอาละครับ Free Fire มาเลย กดเข้าไปนะครับ Free Fire อยากได้รูปภาพอะไร ว่าจะมี Free Fire แบบไหนมั่ง Let's go มี Free Fire หลายแบบมากเลยครับท่านผู้ชม มีหลายแบบก็เลือกได้ แต่ไอ้ที่ผมจะสอนวิธีการได้ไอดีครับ ที่มันมีรูปเพชรอะ ไอดีที่มันมีรูปเพชรอยู่ตรงเนี้ย ไม่มีใครเคยได้เลยไม่ใช่ไหมครับ แต่ผมเอาลองเอาเป็นแบบไหนดีอะ เอาเป็นแบบ อันนี้ผมลองใช้นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยครับ มันจะเป็นรูปภาพแบบเนี้ย มันจะบือๆซะหน่อยอะ ไหนดูดิจะมีรูปภาพไหนมั่งแบบ เอาแหละครับพี่น้องครับ ผมไม่รู้จะเลือกอะไร ผมขอลองจัดฉากตอนผมเลือกรูปภาพเสร็จอ่ะ จัดฉากไปแล้วมี พักโฆษณาสักครู่ครับ ผมขอรอระบบ มันออฟตัสนะครับผมค่ะใคร ถ้าใครอยากได้ออฟตัสก็ต้องไปซื้อมาแบบราคาแค่ ลดราคา100 บาทถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหม ผมไม่ได้ซื้อมาหรอกผมก็ดูเอาออฟตัสเผื่อแบบเพราะฉะนั้นจะไปสั่งซื้อดีแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ เพื่อได้แว่นออฟตัสก็ไปกันเลยพักโอเคพักกับพักโฆษณาแค่นี้แหละมันคือโฆษณาแบบเนี้ย แล้วเดินไปสั่งซื้อ แค่ราคาจำไม่ได้อะ แต่ผมค่อยไม่รู้จะกี่บาทนะ มาแล้วกันเลยดีกว่า let's go มาแล้วนะครับรูปปกแบบนี้นะครับพิมพ์ หน้าจอหลักอ่ะ รอกำลังดาวน์โหลดนี่ครับ2021นะครับอ๋อ คือมันจะเป็นแบบนี้ให้เลยครับแล้วก็รอ บอกเลยว่าเป็นรูป Free Fire โคตรเท่เลยผมเลยว่าอันที่ผมได้ดูเดลตูบาก็คืออนิเมะอะไรสักอย่างหรือเปล่า ถ้าใครอยากได้รูป Free Fire ก็ไม่ต้องรอลองลักกี้ลองลักกี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมก็ออกไปซะ เราจะเจอโอ้ปากกาโลเป็นการเราชมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ผมมาทำแค่นี้นะครับถ้าชมอยากเปลี่ยนก็จะมาสอนนะครับ อันนี้ผมใช้รุ่นอะไรไม่รู้อ่ะท่านผู้ชมก็เอารุ่นแบบไหนกันมาเถอะ ถ้าใครมี อันนะ อันที่มีระบายสีอ่ะกดเข้าไป มันจะเปลี่ยนรูปภาพให้เราเว้ย อย่างที่ผมอยากเปลี่ยนนารูโตะหรือเป็น Free Fire อะไรแบบอีกเยอะมากมากเลย คือผมอยากเอา Free Fire กันแล้ว ผมสอนอีกแล้ววันนี้ผมมาสอนเลยว่าบอกเลยว่าแอปนี้ดีบอกเลยเอาแค่เห็น ไปแบบนี้เลย สิ ใช้ซะ แค่นี้คุณก็ได้ที่พิมพ์รู Free Fire แบบเท่ๆหรือใครเปลี่ยนไม่เป็นก็จะทำให้อีกรอบให้นะ กดตรงนี้นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นรูปนารูโตะมั่งนะ กดตรงนี้เข้าไปอยากได้รูปอื่นก็มาแล้วก็ผมอยากได้รูปนารูโตะสมมติ กดเสร็จสิ้นแล้วก็กดใช้งาน กดใช้งานมันไป แล้วก็เลยเป็นรูปแบบนี้แหละ ผมขอเปลี่ยนเป็นรูปเดิมก่อนนะครับ เอาล่ะนะท่านผู้ชมครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ เดี๋ยวผมบอก อันนี้ผม ไม่ อันนี้ผมสมมุติว่า เอ้ย มันน่าเบื่อจังวะ แบบนี้ เออ น่าเบื่อ น่าเบื่อว่ะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนก็กดตรงไอ้ที่รูประบายสี แล้วก็คุณเลื่อนเข้าไปจะได้เป็นรูปภาพ กดใช้ แล้วก็เลยกลายเป็นรูปภาพ อ่ะ มาสอนแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์อีกด้วย กดติดตามอะไรถูกแล้ว และอย่าลืมทำอันนี้ด้วยนะครับ เออ แล้วท่านผู้ชมครับ ผมก็มีสปอยแค่ ไอ้ แล้วผมก็ขอพักโฆษณาขอสักครู่ อ่ะ เดี๋ยวไปพักก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม เอาล่ะครับ วันนี้ผมก็เอาเลยนะ วันนี้ผมจะมารีวิว ไม่ใช่ วันออฟตัดเราเว้ย มันก็คือเกมที่ผมชอบที่สุดในโลกนี้ เกม Roblox แนะนำเลย บอกเลยว่า ใครๆ ก็ต้องชอบ โอ้ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูว่า Roblox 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 นะครับ ใครเข้าไปก็เป็นรถ และนักขยับเป็นเพื่อนกับผม ผมทำคลิป Roblox ทุกวันเลยนะครับ ผมมีเพื่อนแค่กี่คนก็ใครเป็นเพื่อนกับผมก็ขอโชคดีนะครับ มาถ่ายคลิปกับผม และอย่าลืมพิมพ์ชื่อของคุณด้วยนะครับ มันก็ไปเลยดีกว่า Roblox ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแต่งตัวยังไงวะ ไม่ต้องดูหรอกนะผู้ชมครับ เดี๋ยวผมให้ดูชม เดี๋ยวผมจะให้ดูชื่อครับ ฮะ ไอ้ พักเราก็สู้ Let's go เอาแล้วนะครับ ใครอยากดูชื่อผมก็ดูได้เลย รีบพิมพ์ ปีปีปอปอ ปีปีปอปอ ปีปีปีปอปอ ปีปี ใครเป็นเพื่อนกับผมแบบคนเนี้ย ส่วนนี้เป็นเพื่อนบ้าน ไอ้นี่ก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ เป็นแบบนี้ปากซอยนี่อยู่ที่บ้านเรา แล้วแมปปรุงยาก็อัปเดตมาอีกแล้วนะครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์เร็วๆครับ ผมจะได้ไปเล่นปรุงยา แล้วจะได้ให้ท่านผู้ชมรู้ว่าเครื่องอะไรสามารถทำยังไงวะ แล้วทำไมคุณสามารถเล่นแบบปรุงยาแบบใหม่ได้ แล้วก็เขาก็อัปเดตเจ้านี้อันนึงเข้าไป ก็คืออัปเดตสัตว์ใหม่เข้าใหม่ แล้วก็อัปเดตที่ปรุงยา อัปเดตใหม่เหมือนเดิมอีกเข้าไปด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็คือการอัปเดตของแบบปรุงยา แล้วก็ส่วนผสมก็ต้องเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ แล้วผมขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ผมขอไปหาส่วนผสมก่อน แล้วก็จบคลิปไปเท่านี้นะครับ ผมได้ดีใจเกินไปละ ถ้าแบบคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสิครับ